มื้อนี้ก็คือ9 กันยายนค่ะ มีกำหนดการลงพื้นที่ที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งนะคะที่จังหวัดหนองคายเอง ภาคธุรกิจประชาชน รวมทั้งเครือข่ายต่างๆเพิ่นก็เตรียมที่จะเสนอนะคะ เรื่องของการแก้ไขปัญหา รวมทั้งอยากจะให้ทางนายกเศรษฐานะคะ พร้อมกับคณะนี่แหละค่ะได้ให้ความสำคัญและก็แก้ไขปัญหาเรื่องของจังหวัดหนองคาย เพราะว่าเป็นจังหวัดทางชายแดนที่ส่วนมากแล้วหลายๆ คนเวลาไปก็มักจะมองหนองคายนี่เป็นจังหวัดทางผ่าน ผ่านไปเที่ยวทางสปปลาวนะคะบัดที่นี้มันก็จะมีเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของการสร้างสะพานแห่งที่ 2 นั่นเอง และที่สำคัญมันจะมี 2 โครงการที่อยู่คู่กันก็คือการสร้างสะพานแห่งที่ 2 และก็มีการสร้างเรื่องของสถานีรถไฟเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงนั่นเอง ซึ่งทางผู้ประกอบการเองเพิ่นก็อยากให้ 2 โครงการนี้แหละค่ะ ให้แล้วเสร็จพร้อมๆกันเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของเศรษฐกิจให้กับคนหนองคายนั่นเองนะคะ โดยนายวีรพงษ์ฟ้าแก้วค่ะ เพิ่นเป็นนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย เพิ่นบอกแบบนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าเกี่ยวกับความต้องการและกับปัญหาอุปสรรคของภาคเอกชนในจังหวัดหนองคาย ที่จะยื่นให้กับนายกรัฐมนตรีที่จะลงพื้นที่ในจังหวัดหนองคาย ก็คือกำหนดการลงพื้นที่วันที่9นั่นเองก็คือมื้อนี้นะคะ ก็ขอให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนนั่นก็คือ การอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ว่าจะมีการเปิดบริการแบบว่าเป็นฟรีวีซ่านะคะในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 โดยเฉพาะความสะดวกที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ที่จะต้องมีการเพิ่มจำนวนนะคะเจ้าหน้าที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้หลายขึ้น เพราะว่าหลังจากที่มีการบริการแบบฟรีวีซ่านะคะเชื่อว่านักท่องเที่ยวนี่ล่ะจะเดินทางเข้ามาจำนวนหลายขึ้นนะคะ จากเดิมก็คือเคยเดินทางมานะคะประมาณ 500 คนนะคะ อันนี้คือเป็นตัวเลขที่เพิ่นคาดการณ์ค่ะ
ครับ
อาจจะเพิ่มขึ้นราวๆ2 ถึง 3 เท่านะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีซ้ำเก่านะคะ เมื่อนักท่องเที่ยวมาหลายแล้ว เจ้าหน้าที่อาจจะบ่เพียงพอเพิ่นก็อยากจะให้เพิ่มเรื่องของเจ้าหน้าที่จำนวนเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จะมาบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ในส่วนนี้นำนะคะ ในส่วนของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เขามาท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งทางเอกชนก็อยากจะให้นะคะ ในส่วนของศูนย์ประชาสัมพันธ์ บริเวณหน้าด่านพรมแดนนะคะ เหมือนที่มีตามสนามบิน เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงนะคะก็อยากจะทราบข้อมูล อยากจะฮู้นะคะว่าสามารถที่จะติดต่อข้อมูลข่าวสารได้อีหยังแน่ภายในศูนย์ประชาสัมพันธ์ก็จะมีหลายหน่วยงานบ่ว่าจะเป็นทางตำรวจท่องเที่ยว การท่องเที่ยว สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว สมาคมโรงแรม สมาคมรถเซาสมาคมร้านอาหาร เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางเข้ามาที่จังหวัดหนองคาย นี่คือศูนย์ของการประชาสัมพันธ์ที่อยากจะให้มีขึ้นนะคะ และก็มีการเร่งดำเนินการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ให้เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ทางรัฐบาลดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะคะ ควบคู่กับการดำเนินการเรื่องของนะคะรถความเร็วสูง อยากจะให้ดำเนินการเซ็ตให้พร้อมกันของทั้งสองโครงการนี้นะคะ และก็เรื่องของสะพานและก็สถานีรถไฟที่จะรองรับ รถไฟความเร็วสูงนะคะที่จะเชื่อมต่อกันรวมไปถึงนะคะให้มีศูนย์กลางหรือว่า Business Center นะคะที่จะมีกงสุลจีนสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวซึ่งที่ผ่านมากะนะคะเมื่อเวลามีปัญหาเนาะก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ที่ด่านแบบนี้นะคะเพิ่นก็จะโทรไปหาตำรวจท่องเที่ยว
ครับ อืม
ตำรวจท่องเที่ยวก็จังจะมานะคะนี่ก็คืออยากจะให้แก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันให้มีศูนย์ Business Center นะคะมีทางกงสุลอยู่นี่นะคะมีทางตำรวจท่องเที่ยวอยู่นี่สมาคมท่องเที่ยวรวมทั้งสมาคมรถเช่าร้านอาหารต่างๆให้มาบริการนักท่องเที่ยวอยู่นี่นี่คือความต้องการของผู้ประกอบการและก็พี่น้องประชาชน
ครับ
อยู่ที่จังหวัดหนองคายนั่นเองนะคะในส่วนของการเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวจีนนะคะก็ได้มีการฝึกอบรมเรื่องของภาษาจีนจำนวนหนึ่งรุ่นนะคะก็จะมีการอบรมเกี่ยวกับการใส่จ่ายการแลกเปลี่ยนเงินตราผ่านระบบของ WeChat Pay นะคะเพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีความรู้ว่าเวลานักท่องเที่ยวจีนเข้ามานะคะส่วนใหญ่แล้วเขาจะบ่นิยมพกเงินสดมานำนะคะบ่ว่าแต่คนจีนกับคนไทยก็คือกัน
อา แม่น
นะคะบ่นิยมที่จะพกเงินสดไปนะคะเพราะว่าตอนนี้สังคมเงินสดนี่เริ่มที่จะหายไปแล้วนะคะก็เลยอยากจะให้พัฒนานะคะเป็นเรื่องของ wallet แทนก็อยากให้เร่งอบรมเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมไปถึงให้มีธนาคารที่จะมารองรับระบบ WeChat Pay นำนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความต้องการของทางหนองคายที่จะเสนอนะคะและก็สำหรับกฎระเบียบนะคะที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่ยังบ่เอื้อให้กับการท่องเที่ยวก็อยากจะเป็นเรื่องของนะคะวีซ่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทยก็คือนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาจะต้องดำเนินการเรื่องของวีซ่าอยู่นะคะซึ่งหนองคายก็เป็นเมืองหน้าด่านภาคเอกชนมีความพยายามที่จะบ่ให้หนองคายเป็นแค่เมืองผ่านอย่างเดียวต้องการให้หนองคายนะคะเป็นเมืองพักนะคะมาพักผ่อนมาเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวมาแล้วจะต้องมีการใส่จ่ายเงินนะคะต้นทุนทางวัฒนธรรมของหนองคายก็บ่ได้น้อยหน้าจังหวัดใดนะคะและก็จังหวัดหนองคายถึงแม้ว่าบ่ได้มีความศรีวิไลหลายนะคะแต่ว่าเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของหนองคายเพิ่นบอกว่าไม่แพ้จังหวัดใดเลยนะคะก็อยากจะให้
อืม
หลายๆคนนะคะมาเที่ยวหนองคายและที่สำคัญก็คือนะคะนโยบายต่างๆที่เพิ่นจะเตรียมนำเสนอกับนายกเศรษฐาในมื้อนี้นี่ก็คือเป็นหลายๆเรื่องนี่แหละเป็นเรื่องของการก่อสร้างสะพานเรื่องของสถานีรถไฟและก็เรื่องของระบบ WeChat Pay ที่จะมาอำนวยความสะดวกให้กับสังคมไร้เงินสดโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนค่ะ
ครับผม